Bounce.
กับ Channel DaisyGame นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพามา แต่งตัวการ์ตูนนะคะกับ นี่นะคะเนี่ย FACE แล้วก็มีตัว Q
I want you to know that it's our time.
เรา แต่งบ่อยนะคะเราก็เลยอยากมีความ
You and me bleed the same light.
รู้สึกอยากแต่งบ้าง
I want you to know that I'm all yours.
คุณก็พาทุกคนมาแต่งนะ คะสามารถทำปกคลิปได้นะ
You and me run the same course.
ในรูปนี้ถ้าใครทำปกคลิปเป็นก็สามารถแต่งตัวแบบนี้นำเข้าไปทำเป็นปกคลิปแล้วก็
I'm here I go, here I go,
ทำเข้าเป็นรูป
And once again I'm yours in
หน้าปกได้นะคะอะไรอย่างนี้ได้เนาะ
down, pulls me
ทำได้ มันน่ารักมากคือ
down low.
มันเป็นแบบแอปที่แบบสามารถทำเป็นตัวการ์ตูนได้แบบเป็นการ์ตูนได้เลยนะคะ มีท่าทางหลายอย่าง ให้ทำโอเคเดี๋ยวเราไปชมกัน เราจะใช้เป็นผู้หญิง มีเสียงด้วย
I want you to know that it's our time. You and me bleed the same light. I want you to
นี่นะคะก็จะเป็นผู้หญิงมีหลายทรงผมเลย
yours. You and me, we're the same course.
เอาเรื่อง
I want you to know that it's our time. You and me bleed the same light. I want you to know that I'm all yours. You and me run the same course.
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเค เอาตรงนี้นะคะ ทรงผม ประมาณนี้ แล้วก็
I want you to know that it's our time. You and me bleed the same light. I'm better under your reflection. But did you know, did you know, did you know, no, that's anybody else that's met ya. It's all the same, all the same, all the same glow. Honey, it's raining tonight, but storms always have an eye, have an eye. Tell me you're covered tonight, or tell me lies, tell me lies. I want you to know that it's our time. You and me bleed the same light.
คะ
I want you to know that I'm all yours. You and me, we're the same course. I want you to know that it's our time. You and me bleed the same light. I want you to know that I'm all yours. You and me run the same course.
ถ้า
You and me run the same course.
โอเคค่ะหมดไปสีที่ไม่ใส่แล้วก็ต้องขอไปแล้วนะคะ โอเคเราจะเป็นปากเลยนะ น่ารักมากค่ะน่ารักมีหลายสไตล์ ให้เลือกเยอะมาก โอเค ใครก็จะเอา
I want you to know that it's our time.
ประมาณนี้
You and me bleed the same light.
ไม่มี สวยแบบนี้
I want you to know that I'm all yours. You and me run the same course.
ชอบแบบนี้นะคะ มาดูจมูกกันนะ ก็ขอเป็นจมูกแบบนี้แล้วกัน นะคะ ตรงนี้ต้องเอานะ มาดูเสื้อผ้าเลยนะคะแบบสไตล์ผู้หญิง ของแบมนี่จะไม่เอาเป็นหน้าอกนะคะ ไม่เห็นหน้าอกนะปิดหน้าอกนะคะ ไม่ค่อยให้เห็นร่องแบบเนี้ยแล้วก็แนนเดี๋ยวแบบนึง เดี๋ยว แบบเนี้ยค่ะไม่ค่อยเห็นนะไม่อยากให้เห็นนะ มันดูอนาจาร อันนี้มันน่ารักน่ารักนะคะ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยก็พอได้นะ ปิดสนิทอย่างเงี้ยชอบมาก ไม่สบาย โอเคค่ะ แป๊บนึงนะ ขอเป็นเสื้อนี้นะ แล้วก็มาดูหมวกกันนะคะ เราไม่รู้ว่าหมวกอันไหนมันเหมาะกับอันไหน เราขอดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ฟังก็ดีนะ ดีไหมคะ นี่ก็ได้นะแต่มันเนี้ย ขี้ <laughs> ใครมาขี้ใส่หัวเธอจ๊ะ เดี๋ยวเอาอันนี้ดีกว่าเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยว นี่เนาะ อาจจะไม่แบบ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตรงมือกันนะคะแล้วเขาเป็นน่ารักน่ารักสไตล์ผู้หญิงอะไรเงี้ย นี้นะคะ ภาพข้างหลังก็สีสัน ใส่นิดหน่อย ประมาณนี้ กัปตันอเมริกาปะไม่เอามันไม่เอา ชมพูป้างหวานแหววหน่อย โอเค ก็ ถ้าจะกด save นะคะก็ให้กด save เลยตรงนี้ เขาก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาให้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็มีเสียงขึ้น นะคะแล้วก็มันก็จะขึ้นในแกลเลอรี่นะคะ โอเค นี่นะ ก็ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะมีเสียง มาดูของผู้ชายกันนะไม่เคยเข้าเป็นของผู้ชายเลยนะ มีผู้หญิงด้วย ทำไมอ๋อมันเป็นผู้ชายนั่นแหละแต่ว่า โอ้โห เราหาก่อน นี่ชอบแบบนี้ ชอบแบบนี้สองอันอะขอเลือกก่อน เอาแบบนี้ดีกว่า สีนี้นะคะแล้วก็หน้าเหมือนเดิมนะ ดูผิวก็จะปรับขึ้นนิดนึงแล้วก็ มาดู ผู้ชายเท่นะ เดี๋ยว ไป มีเท่ๆแบบไวแบบ เป้งๆหน่อยนะ หาเสื้อให้พวกเขาทั้งหลายแหละแบบนี้ก็หล่อนะว่านิยมกันเยอะมากนะคะ มีเสียงรบกวนเยอะมาก มาดูดิมีกล้ามมีแขนมีเนื้อ เฮ้ยมันก็ผู้หญิงปะเนี่ยผู้หญิงมันก็ใส่ได้ ทำไมนะคะ มาดูเอาเป็นแบบพวกนี้หน่อยก่อนไม่ต้องเป็นแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ย กำอุ้ยหล่อเท่เวอร์ ก็หล่อนะชอบสองแบบเนี้ยเว้ยเลย เอานี้แล้วกันเนาะ ก็ เหมือนเดิม เนี่ย นี่หล่อเลยเท่เลย แบบเฮ้ยฉันแบบ อะไรจะเป็นมาเป็นครูหรือจ้าหนู ครูไงสวยมาก ค่ะเป็นโอเค นี่ค่ะก็จะขึ้นมาอีกแล้ว โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปด้วยนะคะ ก็ฝากไปก่อนนะคะลาไปก่อนเดี๋ยวก็ มีคลิปอะไรมาใหม่ๆก็อย่าลืมกดเข้าไปดูกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย